มาแล้วครับ กับพี่หมานคนเก่า หน้าตาเศร้าๆแต่รักเยอะ ก็สิมาต่อตอนสองนะครับ ว่าเออเพิ่นบ่เฮ็ดงานแล้วเราสิหาวิชาทางไหนครับ แต่ทางออนไลน์เนี่ยครับก็มีครับ แต่ว่าเราต้องเข้าไปค้นหาดีๆครับ ฟังผมเว้าก็ได้ก็ซั้น บ้านเราเนี่ยสิมีการหมักดินแม่นบ่ครับ ก็คือบ่มครับคือไถถิ้มไว้นี่ครับ ไถบ่มถิ้มไว้ข้อดีก็สิมีหยังแหน่ก็ครับ หนึ่ง กำจัดวัชพืชครับ สอง กำจัดโรค สาม เพิ่มจุลินทรีย์ในดิน สี่ เฮ็ดให้ดินร่วนซุยคือมีปุ๋ยเพิ่มแม่นบ่ล่ะครับ ห้าก็คือดีต่อใจ มันสิประหยัดงบประมาณในรอบต่อไป หนึ่งที่ว่านั่นก็คือจำบ่ได้แล้ว กำจัดวัชพืชคือมันสิเปลี่ยนหญ้าเด้ครับพี่น้องเคยสังเกตบ่ครับ ปลูกไถแต่ละยามมันออกเกิดหญ้าคนละอย่างแม่นบ่ครับ ก็คือตัดวงรอบหญ้าครับ ตัดวงรอบพืชพร้อม มันก็เกิดพืชอันหนึ่งมันสิไปเกิดอันหนึ่งครับ มันบ่แม่นว่ามันสิไปเกิดอันเก่าเดะครับ ที่สำคัญนะครับ ปัญหาอ้อยขาวมันเกิดจากหยังรู้บ่ครับ ปลูกได้ซุยามปลูกได้ซุเที่ย ปั่นตอแล้วปลูก เพราะว่าอ้อยขาวมันเป็นยาอาการครับ ก็คืออย่างผมของผมเนี่ยครับ มันขาวญ้อน ใช้สมองหลาย อาการครับเครียด อาการเครียด เครียดอยากได้เมีย โอ้ บ่แม่นครับ เครียดญ้อนงานญ้อนการครับ แล้วก็ใช้ชีวิตมาคุ้มครับ ใช้ยาฆ่าหญ้าหลายแหน่ บ่ไปเว้าถึงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเด้อครับ บางเทื่อนะครับ ด้านดินที่ว่านี่ ที่ว่าใช้จุลินทรีย์ก็คือไถบ่มดินไว้แม่นบ่ครับ หญ้ามันสิป่งมากำลังออกดอกครับ พอเบิดฝน แล้วเราไปไถนะครับ ดินมันซุ่มเราก็ไปใบพานเรา พานบุกเบิกเราก็อาจสิลงไปเลยด้านก็ได้เดะ เดะครับ มันเลยอยู่แล้วครับ คันเราไถเกียร์หนึ่ง แต่ส่วนมากรถไถมักไถเกียร์สองเพราะว่าเราว่ามัน ให้มันเร็วดีแม่นบ่ล่ะครับ เดี๋ยวเบิ่งทรงขี้ไถซัดแรงคือทรงเป็นตาเลิกแม่นบ่ครับ แต่ความจริงมันบ่เลิก นั่นล่ะครับ สามก็คือ
เนี่ยช่วงนี้มันเป็นตะไทยช่วงหวยไง
ถ่าย
น้อยจะฝากไทยไปไทยมัน
รูป ได้ โอ๊ย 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 อ้าวครับ จัดสดนะครับ เพิ่นมาร้องว่าถ่าย ถ่ายรถให้แหน่ว่าซั้น ว่าสิบอกเพิ่นเซาเอาได้ดอนเดียวนี้อยู่ ก็เห็นหน้าเจ้านำแหล้วสิผ่านบ่เอา ก็ต่อนะครับ ดินถ้ามันมันเราได้พักได้ได้พักไว้นะครับ มันก็สิถ่ายเทนะครับ ดินเคยเหน็บญ้อนยาฆ่าหญ้าหยังมันก็สิไปนำน้ำ แต่ว่าดินมันก็ซัดหนีไปแม่นบ่ครับ ดินเราก็สิเซาด้าน แล้วมันก็สิไวปุ๋ยขึ้นครับ ประหยัดปุ๋ยเคมีครับ ชีวภาพบ่บ่ต้องจำเป็นครับ อีเขียวนาโนบ่ต้องใช้ครับ คันเราพักดินพอ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ถ้าเราเฮ็ดตามรอบมันน่ะครับ เราสิมีเวลาพักผ่อน มีเวลาช่วยพี่ช่วยน้องครับ ให้ช่วยกันนี่แล้วครับ ส่วนมากกูคันใหญ่กูไปของกู มึงคันน้อยมึงก็แล่นของมึง กูบ่มีจักคันกูก็อยากใช้คันใดก็ใช้ เป็นจั่งซั้นครับ มันก็ใช้นะครับ แต่บ่ดีต่อใจ สุดท้ายฝากไว้ให้เบิ่ง
โอ้ใจเย็นมากเลย